ได้แล้วค่ะ เสื้อที่สั่งไปทุกคนมาเบิ่งกันนะคะ ว่าเสื้อผ้าไทยที่สั่งมาจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยทุกคน รีวิวนะคะ บรีวิวละซื้อมาใส่เจ้าของนี่ละ <laughs> มาเบิ่งกันมันสิใส่ได้บ่ ที่สั่งมาเนาะทุกคนค่ะ ค่ะชึบโอ้ นี่ว้าวเป็นจังไดกันเนาะ นี่นะคะ ถึงหนึ่งว้าว โอ้ อืมสีขาว สีงา ชึบ เป็นแบบนี้ กระดุมแบบนี้ เดี๋ยวแม่น้องจะลองใส่ดูนะคะ ทุกคน อ่าเป็นผ้าฝ้ายเดนี่เนาะทุกคน นี่ค่ะ